สวัสดีครับวันนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของพ่อสาย เป็นเลขคำนวณนะครับเลขวิ่งแม่นๆเลขจับคู่หน่อยโตนะครับเพิ่นให้มาเน้นๆลองไปเบิ่งว่าพ่อสายเพิ่นให้ตัวใดไปรับชมกันครับ พ่อสายครับ
เออสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาตามพ่อสายนะครับ คือเก่าให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ อืม แต่ผู้ละคนเพิ่นก็มักเบิ่งพ่อสายเนาะ ว่าพ่อสายนี่เราเป็นคนอัธยาศัยดีนะครับเลขวิ่งแล้วก็แม่นนะครับ มักดูทีละแต้มบ่ค่อยดูหลายเด้อ อืม ถ้าได้สิตรงๆเงี้ยสายเฮาวันนี้วะ
เออ
นะครับพอสายแล้วก็ ช่วงนี้ยากเนาะพอช่วงนี้ ยาก น้ำเขาน้ำน้ำบ่ช่วงนี้
นั่งเขานั่งน้ำจ้ะ เช้าหน้าก็ต้องอยากน้ำหน้าน้ำเขา
อืม ตอนนี้น้ำเขาน้ำน้ำเนาะ
เฮ็ดไว้แล้วว่าหัวซ่าเฮ็ดจังได มีแนวคือต่อติ
มีแต่ข่อยแล้ว บ่ได้ว่าน่าจักเดียว
เช้าหน้าก็ต้องไปดูแลหน้าจนกว่าว่าได้ผลผลิตผลแล้วจังเช้าไปเบิ่ง
เด้ ตอนเช้าบ่เด้
อืม
แล้วเขาหาปันคู่ปันขั้นเขาแล้วบ่เด้
เออปั้นก็ให้อีสมละปั้นให้
โอ้ยสมบ่
มันบ่ยาก ขาดโศกสองโศกก็สิให้อีสมละอยู่ใส่พุ่นละ
เออ อืม
เขาขึ้นเล่าเดียนหาฟ้าหกพุ่นละลงหน้าปีหน้าพุ่นละมันบ่ได้ปั้นดอกเดียวนี่
ครับมันก็รถอีสมเนาะ
อืม
ก็ถือว่า เฮ็ดให้เฮ็ดนาก็สบายขึ้น
โอ้ กินปากกาเคมีกินแห้งไว้เนาะ
กิน
ออกมันออกคิวจ้ะ
เออโอเค
มันมีรีบสมสารเด้อ
มึงเด้
นะครับ เป็นได้อย่างเงี้ยสายก่อนก่อนเฮา
โอ้งวดก้อนก็ผิดถนัดตัว
อืมทุกเที่ยก็สิรู้แต้มเดียวเนาะ
เออรู้แต่เดี๋ยวบอกอีหยังบ่ล่ะ
งวนงวนก่อนเฮาวิ่งอะไรก็
งวดก้อนนั้น
ว่าว่ายิงเก้าเด้
จำได้จะได้มันอีหยัง
คือมันอีหยังวะ
คือศูนย์บ่
ห้า
เออศูนย์หรือหยังห้าหรือศูนย์วะ
ห้าสามบ่แม่นติ
เออสามห้าสามห้า
คือสามสามห้ามันไปเข้า
เออ
สามห้าเออ
ลาว
มันไปเขาล่าแท้เด้อ
เออสามห้าจังว่าเออเด็กเขาใหญ่สายให้หน่อยๆเข้าลาวเปิดเบิ่งอยู่
อืม แต่ว่าเขาเล่าอยู่เด้เอ้างวดนี้ก็
มันเข้าลาวสามห้า
เล่ามาพี่น้องนะผู้ใดมักเล่าเอาไปซื้อเหล้ากันก็ได้ ผู้ใดมักไทยก็วันที่หนึ่งพฤศจิกาเนาะสำหรับในทางภาษา อันนี้ก็สิว่าตามนี้เก่านะครับ ได้ยินข่าวว่าอันไปหาปูหาปลามาว่าเดี๋ยวปลาคอยงี้
ร้านเอามาส่งดอก
เด้ ซื้อเอาเขาอ่ะ
บ่ซื้อแล้วเอามาให้ซื้อแล้ว
เด้
ลูกพ่อลุงไหม
นึกว่าเสียเชิงแท้อัน
ได้แกงใส่บัวกินย้อนอยู่ไข่อยู่แซ่บอยู่
ระดับอันเสี้ยนใหญ่เดี๋ยวไปหาซื้อกินนั่นดอก
<laughs> รับอาชีพหาปลา
เสี้ยนแหซื้อปลากินนี่กินไรแท้เนาะ
น้ำหลายหมดน้ำบ่เก่งให้น้ำบกจะน้อยก่อนเถอะ
เด้ โอ้
บ่
ต้องน้ำตื้นแน่นอนว่าสาย
ยามใดก็ได้ดอกบ่มีเด็กน้อย
อืม น้ำเลิกมันกินยาก
กินยากกันวะ
บ่กินหัวมันเดี๋ยวให้มันอยู่ในน้ำเจ้าก่อน
ครับผม
เดี๋ยวผมไปกวนมันเถอะ
เอาภาษาฮอดเขาเรียกเข้าบ่เนี่ยเลขวิ่งเข้าตัวเล่นภาษาก่อนเนี่ย วิ่ง นะครับ อืมเอาเด็กกัน
อย่างเดียวเขาเล่าก็เป็นเรื่องของมัน
เอาละ เออนะ
เพราะว่าเฮา
มักไทยเนาะพ่อสาย
เออ เลี้ยง เลี้ยงหลายเรียกหลายมันปวดหัววะมันนั่น <laughs> บ่ถือดอกจากรวยหลายแห่งบ่รวยซ้ำเลี้ยงเอาแต่รัฐบาลไทยหนึ่งกับสิบหก หนึ่งกับสิบหกนี่ล่ะ
เจ้
ถือคือได้บ่ถือก็บ่เสียไป
วันนี้พ่อสายวิ่งตัวอะไรครับวันนี้
เจ็ดว่าสิแม่นแม่นมาแน่นอนแหละเจ็ด
มักเก็ตมั้งวันนี้โอ้มาแน่นอนเด้อพี่น้อง
เจ็ด เจ็ดคักเจ็ดเนี่ย
วิ่ง
เออ เจ็ดคักเจ็ดเนี่ยเจ็ดมันใจแขนแขนเลยอ๋อวงให้เลยครับเด็กวิ่งเจ็ด
อืม
บนล่างวะ
แมน
บนล่างเนาะนะครับเด็กวิ่ง
อืม
วันนี้จับพูดตัวไหนพ่อชัย
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
อืม
มีว่าบ่เนี่ย
บ่แล้วคันนอกจากกลับตัวท่านแล้ว
<laughs> ตัวเดียวโค
เด้
ตัวเดียวโคโลดิ
บ่ได้เว้ามากไม่เด้มักก็ซื้อบ่มักก็บ่ซื้อแล้วเนาะตัวเดียวนึง
อืม นะตัวเดียวเนาะ
เสียเท่าไรก็มันเสียตัว
ครับ
สำหรับผู้มักนี่บ่โวยไหวแล้วมันตัว
ตัวเดียว
อ่า
เดียว
ตัวเดียวเด้อ
ตัวเดียวโคโลเขา
อืมมักก็จังซื้อบ่มักก็ซื้อตัวใหม่แล้วเนาะ
ครับฝันดีวะ
ผู้ เอฟ ซี โอ้ยเรื่องฝันมันก็จำบ่ได้แล้วฝันบ่ฝันดอกมัน
ฝัน ฝันวันแท้ได้ปะยังเนี่ยบ่
ฝันจะฝันหยังดอกจำคับค่ายคับค่ามันบ่รับจำความฝันบ่ได้
จำฝันไว้เนาะ
อืม
ว่าคือตัวเดียวแข็งๆเถอะเนาะฝัน
อืม
เข้ากันบ่นะ
ตัวเดียว
ฮะ
มันโก้โพดคันแม่นเขาเขางวดนี่แม่นบ่เขาเขาบ่เสียใจ
เด้
อืมบ่เป็นหยังงวดหน้าก็แก้ไหม
ครับผม
งวดต่อไป เขาสิทำการออกดูโอ้จักหลายศตวรรษอยู่บ่เศร้าออกง่ายดอก
อืม <laughs>
<laughs> แก้มือเฉพาะปานนี้ล่ะ
แก่มือเรามาหลายเนาะ
อืม
เออคือให้ตัวเดียวแขนๆนะคะ
จะกลับก็กลับแต่ว่าเน้นเจ็ดแปดเนี่ย
ครับผม
เรียกเลี้ยง
อืม
เรียกพี่น้องจนเจ็ดแปดแปดเจ็ด
อืม ครับผม
บ่บอกหลายตัวดอก
หลายหลายตัวใหญ่ห้าง
เอ้ย
ตัวเดียวแขนกินอิ่มๆหน่อยเนาะ
มันเงินบ่มีสิมาซื้อธนาสนายดอกหลายตัว
ครับพอสายซื้อว่าไหนบอกงูเนี่ย
ห้วย พอสิไปห้วยเมฆว่าสิซื้อ
ลอตเตอรี่เลย
สลากกินแบ่งย้ายว่าบ่มีเงิน
ลอตเตอรี่แล้ว
อืมนะครับ
ซื้อลอตเตอรี่แล้ว
ลงท้ายเจ็ดแปดนี่เจ้าสิถือบ่ถือเอาแม่มโดดแล้ว
เอาไปก่อนเนาะ
เออว่าสิเอาจักใบอยู่เดียว
ครับผมครับ
บ่มันนำได้เลยดอก
มันใจเติมเนาะครับพอสายวันนี้เนาะ ลองดูนะเพิ่นได้ครับพอสายเด็กวิ่ง เจ็ดนะครับเจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์มันว่านะครับ
วางสั่นละ
เออเจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นจับเจ็ดแปดพี่น้องมาเก็ตอะไร
ค่ะ
ชอบก็ซื้อบ่ชอบก็บ่ซื้อแล้ว
จับใส่เอา
ตัวเดียวแขนๆเขาเนาะภาษานี่
อืม
อืม
เขาจะมีผู้มักน้ำเพิ่นผู้ผู้ผู้เพิ่นบ่มักน้ำก็บ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง
ครับผม
ก็แล้วแต่
มักเพื่อกันเนาะ
หวยบ่บ่คือกันเด้
แต่เมียเอาคนละคน
อืม จะให้โลแห่งหน่อยๆตัวยักหน้ายักหลังอยู่เจ้ามักหนึ่งข่อยมักเอี้ยวมักสองอยู่
เออนะ
มักหกอยู่
ครับผม
อันนี้มันบ่ได้ยักกันดอก
เออ แล้วที่แท้เนี่ย
ตั้งสติดีๆฮะ
เลขวิ่งนี่มากคักเจ็ดเนี่ย
มักจนว่า บ่มีตัวใจแล้ว
อืม มาแน่ๆงวดนี้
บ่กล้าบ่กล้าเบิ้ลดอกเจ็ดเจ็ดมันต้องเป็นเจ็ดแปดเออ
เบิ่นแล้วขึ้น
มื้อคืนนี่เด้
มึงจะ เออแน่
เบิ่นเล่า
เลขลาวออกเจ็ดเจ็ดมื้อคืน
อย่าอย่า แน่
แน่
อย่าสอนความเด็กเล่าเด้อรัฐบาลไทย
เออถ้า
ออกมื้อคืนนี่แหละเจ็ดเจ็ดคักๆ
เออเสียดายแต่เลขลุงจันทร์เดี๋ยวพาเบิ่งเลขลุงจันทร์กันนะ
ได้สาม
มันขั้นเจ้าเด้อนะ
ฮะมื้อใด
อ่าเดี๋ยว
สสรุปไป
เออเดี๋ยวพอสรุปเรื่องนี่
ที่
อยากเห็นลุงจันทร์ช้ำใจทั้งเท่าเลย
ฝัน
โอ้ยเรียกยากเลย
ฝันใหม่บ่ ฝันใหม่
เจ็ดเจ็ดหกเลขล่ามาลุงจันทร์มามาดเขาหักเขาแน่เถอะ มีหอดหนึ่งหกอยู่เนาะ
เจ็ด
แม่น
เออ
เรียกเรียกเรียกเล่าอ่ะเจ็ดเจ็ดอี
มันก็เลขกุญแจ
แม่น
จริงขึ้น
เออ
เพิ่นน่ะมันเข้าถึงแม่
กุญแจกับเขาเนาะ
เอาฝันว่ารถหาย
เลขกุญแจ
ฝันรถหาย
ศูนย์หก
ฝันว่ารถหายไหม
อืม
มันออกสามตัวเลยเพิ่น
จังว่า
หกหกเจ็ดเจ็ดมันออก
อืม งวดนี้ละแก้มือไหม
แม่มันนี่คือบ่คิดว่าสิซื้อเนี่ย ฝันเห็นรถ
อ่า
คือ เนี่ยซื้อเจ็ดหก
เอ้ย
เจ็ดหก
ซื้ออยู่บ่
นะครับ
เจ็ดหกกับอัน
อืมภาษาก็มั่นใจเจ็ดงวดเนี่ย
สี่ สี่หก
ผู้คงเตรียมเรียกเล่า
ได้มา
มิตรลาวบ่ค่อยมีไทยดอกช่วงนี้เหลือปัญหาอยู่
มีแล้ว
บอกว่ารัฐบาลไทยเด้อบอก
ใช่
อืม
อันใดเฮา
นี่ละหนึ่ง
งั้นหนึ่ง
ขาย
พฤศจิกายนนี่ละก้อนเจียวเขาละ
เน้นว่ารัฐบาลไทย
อ่า
ต้องคือว่าสิถือก้อนเจียวเขายิน
ตัวบักใหญ่อยู่นะ
เจ้ถือแค่น้องงวดนี้
มั่นใจอยู่
อ่านะครับเพิ่นว่าสิเอาได้ก้อนเกี่ยวเขาดอกงวดนี้พอสายว่า อ้าวไก่ช่วงข้างหลังคือเพิ่นว่าอีหลีเด้อนะครับสำหรับงวดนี้เด็กพอสายรัฐบาลไทยเด้อนะครับ
ลำลำช่วยด้วยทุกคนเด้อพี่น้อง เอฟซีทั้งหลาย
วิ่งเจ็ดตัวเดียวแขนๆนะครับวิ่งเจ็ดเด้อนะครับจับให้เจ็ดแปด รัฐบาลไทย อ่าเรียกวิ่งล้านเปอร์เซ็นต์เงินเนี่ย
อันนี้อยู่อยู่กับความชอบความมักบังคับกันบ่ได้
ครับผม
ใส่วิจารณญาณในการรับชมเอา
ค่ะ
ผู้ใดมักกะซื้อนะผู้ใดบ่มักกะผ่านแต่ว่าพอสายนี่หาซื้อลอตเตอรี่แล้วนะครับเนาะ
โอ้ยก็แค่นั้นเอง
มักแห้งจะได้ซื้อแล้วเห็นว่านะครับวันนี้ก็ขอบคุณพอสายหลายเด้อนะครับที่แบ่งปันในทางดีๆพี่น้อง เอฟ ซี เนาะขอบคุณหลายๆ ให้มีโชคมีชัยกันในวันนี้สำหรับแนวทางพอสาย อืมนี่
ลำลำเรื่อยๆทุกคนเด้อ
ครับวันนี้มั่นใจเลขวิ่งเด้อนะครับเพิ่นว่า
ค่ะ
อ้าววิ่งมาแท้เกียรติเพิ่นว่าวันนี้ อ่ะโชคๆมันๆขอบคุณพอสายหลายครับสวัสดีครับ
สิได้หลายเติบเบิ่แล้วสิ